บ็อบซานโตสเผยถึงบาริออสต้องปรับตัวในไฟต์ต่อไป โดยล่าสุดนั้นบ็อบซานโตสเทรนเนอร์ของมาริโอบาริออสแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ไฟต์ล่าสุดเขาทำได้แค่เสมอทางแมนนี่ปาเกียว นักชกจอมเก่าในวัย สี่สิบหก ปีไปอย่างเฉียดฉิว ได้ออกมากล่าวถึงศิษย์รักของเขาว่า ผมรู้ว่ามันสูสี ผมใช้แส้ฟาดเขาและบอกกับเขาว่า เราต้องการยกนี้ด้วยความรู้สึกเร่งด่วนอย่างยิ่ง ซานโตสกล่าว สำหรับทางมาริโอบาริออส เขามีอายุ สามสิบ ปี สถิติการชกชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง ชนะน็อก สิบแปด ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง บาริออสมาจากเมืองซานอันโตนิโอ ในรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เขาขึ้นชกในฐานะตัวเต็ง และเมื่อการแข่งขันดำเนินไป ปาเกี่ยวก็เริ่มประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงยกกลางๆ ซานโตสกล่าวว่าเขาได้ยินเสียงแฟนๆเชียร์ปาเกี่ยว นักชกชื่อดังชาวฟิลิปปินส์ที่การชกกำลังสูสี การตัดสินอาจมีการลำเอียง เพราะใครก็ตาม ซานโตสเขายังได้บอกว่าบาริออสสัมผัสนวมกับปาเกียวมากจนเกินไป และทางปาเกียวก็บอกบาริออสว่าบางจังหวะบาริออสต่อยต่ำเกินไป ซึ่งกลายเป็นเรื่องซ้ำซากตลอดการชก ซานโตสเทรนเนอร์ของบาริออสเผยว่าก่อนเข้ายกที่ สิบ เขากระตุ้นให้บาริออสชนะในยกสุดท้าย ซึ่งบาริออสก็ทำได้ สำหรับทางบ็อบซานโตส เขาเป็นผู้นำเฮกเตอร์รุยกาเซีย สามารถเอาชนะคริสโคเบิร์ต เขาขึ้นชื่อเรื่องการเสี่ยงดวงในการต่อสู้ครั้งนี้ บาริออสกลับไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น โดยซานโตสได้กล่าวอีกว่า ในส่วนของแคมป์ฝึกซ้อม เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง มันมีช่องว่างอย่างมาก อย่างที่ผมบอกไประหว่างแคมป์และแนวทาง การเล่นกับวิธีการที่ผมทำหน้าที่โค้ชในมุม บ็อบซานโตส เทรนเนอร์ของมาริโอบาริออสกล่าวนั่นเอง